ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ 44 สส ได้รับหนังสือจากปปช.นะครับในการรับทราบข้อกล่าวหาที่กล่าวหาว่าพวกเราผิดจริยธรรมร้ายแรง ก็ตามคลิปที่ออกมาแน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าสิ่งที่เห็นชัดอยู่ก็คือตัวประธานปปช.เอง รู้ว่ามีการที่เข้าไปพบนะครับประธานรัฐสภา ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการในการร้องเรียนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนพูดง่ายคือเข้าไปวิ่งเข้าไปขอความเห็นเพื่อขอเป่าคดีหรือเปล่า พวกเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็คงจะไม่นิ่งเฉยนะครับต่อกรณีดังกล่าว
ถึงนาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคประชาชนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกภายหลังคณะไต่สวนโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แจ้งข้อกล่าวหาแก่อดีตสสก้าวไกลมีพฤติการฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่จากกรณีร่วมลงชื่อเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันสสพรรคประชาชนมีจำนวนน้อยลงตั้งแต่การเลือกตั้ง 2566 มีผู้แทนมากที่สุดในสภาถึง 151 เสียงแต่อดีต 44 สสก้าวไกลปัจจุบันยังหลงเหลือเป็นสสพรรคประชาชนอย่างน้อย 25 คนแต่หากสสกลุ่มนี้มีคำวินิจฉัยว่ามีความผิดจะทำให้เหลือสสพรรคประชาชนในสภาเพียง 118 คนโดยเฉพาะในสสกลุ่มนี้มีระดับแกนนำในพรรครุ่น 2 และ 3 ที่อาจถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตั้งแต่ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคสิริกัญญาตันสกุลรังสิมันต์โรมวิโรจน์ลักขณาอดิศรหรือปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลแต่ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่กรณีคลิปวิดีโอที่มีสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานกรรมการปปช.คนล่าสุดเข้าพบวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาที่บ้านพักส่วนตัวของวันมูฮัมหมัดนอตั้งแต่ปลายปี 2567 และไม่ว่าเรื่องราวในวงหารือระหว่างประธานรัฐสภากับสุชาติจะเป็นอย่างไรแต่เรื่องนี้ถือว่ามาเข้าทางพรรคประชาชนทันทีภายหลังสุชาติเป็นประธานปปช.ไม่นานแต่ก็เป็นสัปดาห์ต่อมาที่คดี 44 สสก้าวไกลก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามที่ปรากฏเป็นข่าวเกิดขึ้นทำให้ขณะนี้สสพรรคประชาชนมีมติร่วมกันใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 236 ในการร่วมกันเข้าชื่อให้ได้จำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 5 ของทั้งสองสภาเพื่อยื่นประธานรัฐสภาถอดถอนประธานปปช.จากกรณีคลิปวิดีโอในครั้งนี้โดยตามขั้นตอนต้องส่งเรื่องไปยังประธานรัฐสภาพิจารณาก่อนส่งไปยังประธานศาลฎีกาเพื่อแต่งตั้งไต่สวนอิสระให้ดำเนินการไต่สวนต่อไป ส่วนปัจจุบันมีสสพรรคประชาชนได้ทยอยลงชื่อกันแล้ว แต่หากต้องการใช้จำนวนสสและสวเพื่อดำเนินการเรื่องนี้ต้องมีสมาชิกรัฐสภา1ใน5ของทั้งสองสภา ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นงานยากพอสมควร แต่อีกด้านหนึ่งแม้พรรคประชาชนจะอธิบายว่าการยื่นถอดถอนประธานปปช.ครั้งนี้ไม่ใช่เกมแก้แค้นกรณี 44 สสก้าวไกล แต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของสสในการเข้าชื่อตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธได้ยากคือการต่อสู้คดีในชั้นไต่สวนของปปช.กรณี 44 สสก้าวไกลยื่นแก้ไขมาตรา 112 จะไม่เป็นไปอย่างโดยง่ายเพราะยังมีข้อกฎหมายต่างๆที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานในการยุบพรรคก้าวไกลรวมถึงยังมีสสพรรคบางคนอาจกลับลำโดยโยนเรื่องเหล่านี้ไปให้แกนนำของกลุ่ม 44 สส ตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่พรรคประชาชนจำเป็นต้องดึงปมคลิปฉาวออกมาสู้ในสถานการณ์นี้ด้วยหรือไม่ ดังนั้นต้องจับตาว่าหลังจากนี้พรรคประชาชนจะรวบรวมเสียงได้ครบ1ใน5ของทั้งสองสภาเพื่อยื่นประธานรัฐสภาถอดถอนประธานปปช.ได้แค่ไหนเมื่อเส้นทางการเมืองของ 44 สสก้าวไกลนาทีนี้ก็ยังยืนอยู่บนเส้นด้ายนั่นเอง